ทำไมทำหน้าบูดจังว้าย โอ้ย นะโมเสือน้อย <laughs> เสือน้อยนะโม เสือน้อยนะโม ตาเอ๋ ตาเอ๋ โมครับ นะโมครับ นะโมครับ คุยหน่อย คุยหน่อยเร็ว คุยหน่อย โอ้ย <laughs> ง่วงนอนแล้ว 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 ง่วงนอนแล้วครับ นะโม นะโม เอ๋ เอ๋ อี อัดวิดีโอไว้ อัดวิดีโอไว้ คางก็ไม่มี คอก็ไม่มี <laughs> คางก็ไม่มีคอก็ไม่มี คางก็ไม่มีคอก็ไม่มี